สวัสดีครับเยี่ยมมาโตมาแก้วครับเป็นคลิปสุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับเสียงไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ ก็สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงนี้เสียงยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่หลังจากที่ไม่สบายมา โหนานอยู่ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ ครับก็ วันนี้กิจกรรมง่ายๆนะครับร้านค้าโมโคช่วงนี้มีไหมนะ มีไหมนะ ไม่มี ไม่มี โอเคไม่เป็นไรนะครับร้านค้าโมโคก็ใครที่เคยเล่นนะครับก็คล้ายๆตู้สุ่ม8ทีนี่แหละแต่ว่า อันนี้ไม่มีอ่ะ แต่ว่ามันจะสุ่มแค่6ทีนะครับแล้วก็น้องสามารถเลือกรางวัลหลักกับรางวัลรองได้อย่างเนี้ยมันจะโดนล็อกรางวัลนี้ไม่ให้เอาออกนะตอนแรกเพราะมันเป็นของใหม่ แต่ว่าร้านค้าโมโคอ่ะ ออกมาดิ น้องจะเลือกรางวัลหลักกับรางวัลรองเองได้เอามาใส่น่ารักดีครับ ไหนๆก็หมุนละเอาดูดิดูดวงมันสิว่าจะเป็นยังไง เอ้ยไม่หมดตู้หมดตู้อยู่ดี ผมนึกว่าจะไม่หมดตู้ ก็หมดตู้ไปนะครับให้มันรู้ไป ก็สั้นนี้ดีนะครับอย่าลืมไปหาไปใช้ด้วย ยังโหด โอเค ไม่เป็นไรถึงจะเกลือก็เกลือไปนะ มาดูที่ร้านค้าโมโควันนี้ดีกว่าร้านค้าโมโคเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่14ถึงวันที่20นะครับราคาหมดตู้ไม่แพงด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ รอบนี้มาชุดค่อนข้างสวยนะครับเป็นชุดที่พี่ว่าดูแล้ว เท่ดีนะครับเท่ดี โดยที่ ชุดหลักเนี่ยรางวัลหลักเนี่ย น้องจะเลือกได้ มีชุดให้เลือก3ชุดแล้วก็มีของอย่างอื่นอีกนิดหน่อยส่วนรางวัลรองเนี่ยก็จะมีของแบบ ดูเท่ๆหน่อย2อย่างก็มีของอื่นอีกนิดหน่อยแล้วจะมีของที่มาเติมอีก4อันนะครับก็คือจะมี6อันด้วยกัน นะมาดูที่รางวัลรองกันก่อนดีกว่านะครับรางวัลรองก็จะมีสกายบอร์ด ระดับสีฟ้านะครับ มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบ taste ดีนิดนึงสีแบบขาวๆดำๆเท่ๆ นี่ยังไง monochrome จิ๊กซอว์นะครับเป็นสกายบอร์ดแบบ มินิมอล นะเน้นสีขาวดำ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นรางวัลรองที่เลือกได้นะครับก็คือตัว skin รถจี๊ป พาหนะ แล้วก็ skin รถจี๊ปไหนวะ ตัวนี้ แบบเท่ เนี่ยล้อติดไฟ RGB ด้วย นี่คือรางวัลรอง2อันที่ น้องสามารถเลือกได้นะครับ ช่วยใส่นี้ไปก่อนเดี๋ยว ส่วนรางวัลหลักจะมีทั้งหมด3ชุดอย่างที่บอกไปนะครับเริ่มกันที่ชุดแรกเลยดีกว่านะชุดแรกก็จะเป็นชุดเก่าหน่อยนะครับเก่าหน่อย ชื่อชุด ออกเป็นระดับสีม่วง plus นะครับชื่อชุดว่า Phoenix Guardian ถอยมาอีกนิดนึง ไม่ใช่ อยู่เลยนะ ก็จะจำ ไม่จำจำไม่จำจำไม่จำ แต่คราวนี้แหละ นี่เจอแล้วนะ Phoenix Guardian ก็เป็นแพ็คมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับแนวแบบเท่ๆนักรบ มุนตา อะไรประมาณนั้น หมุนให้ดู part แรกเป็น part เสื้อนะครับเสื้อนี้ก็เป็นข้างในเป็นแบบเสื้อกล้ามนะเว้าโอ้โหเว้าไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ด้านนอกก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตคลุมข้างหลังจะมี เป็นเอฟเฟกต์ไฟนกฟินิกซ์สีฟ้าแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีตรงรอยสักก็จะมีแสงเห็นไหม ที่เอวนะครับ กางเกงรัดรูปนะครับมีเขียนคำว่าฟินิกซ์อยู่ กางเกงความจริงก็เท่ดีนะแต่ว่าเอาไปใส่เซตอื่นยากนิดนึง รองเท้าธรรมดาธรรมดานะครับมีเอฟเฟกต์แสงนิดนึง ทรงผมน่ารักดี เป็นทรงผมสีเทา แล้วก็มีไฮไลท์สีเทาอ่อน ความจริงทรงผมนี้ก็น่ารักนะ นี่คือชุดที่1ที่สามารถเลือกได้นะครับต่อมาชุดที่2ที่เลือกได้ อันนี้ ใหม่กว่าเมื่อกี้นิดนึงเป็นชุดระดับสีม่วง เพื่อนนี้ก็เท่ดีนี่ ชืบเป็นแบบจอมโจร ที่เหมือนจะโดนจับเต็มใจจะโดนจับลายเหมือนชุดนักโทษเชียวนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกัน part แรก เป็น part เสื้อนะครับให้เสื้อความจริงเท่นะ เพื่อเอาเสื้อไปใส่กับอย่างอื่นนะเท่เลย ที่ไม่ใส่กางเกงตัวนี้ กางเกงของมันก็สวยดีอะเป็นกางเกงลายจิ๊กซอว์แล้วรูปมากด้วยแต่อันนี้ก็ไปใส่กับตัวอื่นก็น่าจะสวยนะ คือไม่ต้องใส่กันเองอะพี่ว่าสวย รองเท้าสวยเห็นป่ะรองเท้าสีน่ารักเชียว แต่ว่าฮูดนี้น่าจะใส่ยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ หน้ากากก็เช่นเดียวกันน่าใส่ยากเปิดแล้ว มาดูดิ เสื้อเนี่ย รองเท้าอ่ะน่ารัก กางเกงก็น่ารัก ก็จริงไปใส่กับตัวอื่นได้ เสื้อเนี่ย เกงสกอตไหมอาจ้านี่ก็ลายพอยต์ไปนิดนึงพี่ ใส่กับกางเกงแบบแนวแบบสีดำๆธรรมดาอย่างเงี้ย น่าจะได้อยู่ ไอ้นี่ก็เท่ อย่าไปดูหน้าเขาเยอะ หน้าเขาน่ากลัวไปหน่อยช่วงนี้ เนี่ยเห็นปะเท่น่ารักออก เนี่ย ไม่ชุดนักเรียน ส่วนกางเกง พี่ว่าก็เท่นะ ถ้าไปใส่กับเสื้ออื่นเห็นไหม คือ ชุดนี้ซื้อไปไม่ไปใส่กันเองใส่กันเองก็ไม่ค่อยเท่ใส่กับเสื้ออื่นเท่กว่าดูดิ นี่เป็นชุดที่2ที่สามารถเลือกได้นะครับส่วนตัวชุดที่3นะครับชุดที่3ก็จะเป็นชุดระดับสี Purple Plus นะครับอันนี้ก็เท่เช่นเดียวกันจะแบบ มาแบบดักๆหน่อย นี่ เป็นจอมเวทมนต์ดำ เป็นแบบ ต้องใช้เวทความมืดอะดูจากทรงแล้วเนี่ยมีกุหลาบดำขนาดนี้ เทปล่า นี่ part ที่1นะ part เสื้อ ชุดนี้ก็อาจจะไปใส่กับชุดอื่นยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นแบบ ชุดธีมมันค่อนข้างชัดนะแต่ชุดมันสวย นี่ คือชุดเนี้ยใส่กันเองอะสวยส่วนอีกชุดเมื่อกี้เอาไปแยกใส่อะสวย นี่รองเท้าสวยอยู่ ทรงผมก็เท่ดูลึกลับซับซ้อนเหมือนแม่หมอที่มาแบบนั่งดูดวง มองอะไรเห็นไหมเนี่ยเราอะ แล้วก็หน้าตาเท่นี่ ร้องไห้จนแบบ คือใช้มาสคาร่าไม่กันน้ำอะไรเงี้ยโดนแบบหลัวทิ้งโดนแฟนทิ้งมาก็จะ ร้องไห้หน้าก็จะเป็นแบบนี้ ครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เพื่อชุดเซตนี้สวยเลยนะครับชุดที่2กับที่3นะอย่างที่บอกไปชุด2ไปแยกกันใส่ชุด3ก็ใส่รวมกันได้ยกเป็นหน้าไปแยกใส่ได้เวลาที่รู้สึกแบบแค้นไข่ก็เอาหน้านี้ไปให้มันดู ร้องไห้จนแบบ มาสคาร่า เลอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับเริ่มต้นที่9เพชร19 39 79 149แล้วก็399ก็คือหมดตู้เนี่ยอยู่ที่694เพชรเท่านั้นนะครับอยากได้ก็ไปจัดกันเลยนะคุ้มๆสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย